พระอรหันต์สี่ พระอรหันต์หมายถึง พระอริยบุคคลผู้บรรลุอรหันต์แล้ว เป็นผู้ห่างไกลจากกิเลส หักกรรมของวงล้อสังสารวัฏได้แล้ว ควรแก่ปัจจัยสี่ และการบูชาอันวิเศษอื่น รวมถึงไม่มีความลับในเรื่องการทำบาปในที่ทั้งปวง จัดเป็นสี่ประเภทตามอาการที่ได้บรรลุ คือ สุกะขะวิปัสสโก ผู้เจริญวิปัสสนาล้วน หมายถึงพระอริยบุคคลผู้บรรลุพระอรหันต์ด้วยการปฏิบัติวิปัสสนาอย่างเดียว โดยไม่ได้อาศัยฌานสมาบัติเป็นบาทฐาน เมื่อมรรคผลเกิดขึ้นจึงไม่มีอารัมมณูปนิอารัมมณูปนิชฌานเกิดขึ้นด้วย ได้สำเร็จพระอรหันต์โดยไม่ได้ทรงคุณอย่างอื่น จัดเข้าในประเภทปัญญาวิมุตติ หลุดพ้นเพราะปัญญา สอง เตวิชโช เตวิชโช ผู้ได้วิชชาสาม หมายถึงพระอริยบุคคล ผู้บรรลุอรหันต์และทรงคุณคือวิชชาสาม ได้แก่ ญาณที่ระลึกชาติได้ อดีตได้ ญาณคือตาทิพย์ สามารถเห็นการตายและปฏิสนธิของสัตว์โลกได้ ญาณที่ทำให้สิ้นอาสวะและกิเลสได้ สาม ชละภิญโญ ผู้ได้อภิญญาหก หมายถึง พระอริยบุคคล ผู้บรรลุอรหันต์และทรงคุณคืออภิญญาหก ได้แก่ แสดงอิทธิฤทธิ์ได้ มีหูทิพย์ กำหนดรู้ใจผู้อื่นได้ ระลึกชาติได้ มีตาทิพย์ รู้การทำอาสวะให้สิ้นไป สี่ ปฏิสัมภิทัปปัตโต ผู้ถึงปฏิสัมภิทาหมายถึง พระอริยบุคคลผู้บรรลุอรหันต์และทรงคุณวุฒิ และทรงคุณคือปฏิสัมภิทาสี่ได้แก่ ความแตกฉานในผล ความแตกฉานในเหตุ ความแตกฉานในภาษาและถ้อยคำ ความแตกฉานในปฏิญาณ ปฏิภาณ พระอรหันต์ประเภทที่ สอง สาม สี่ จัดเข้าในประเภทเจโตวิมุตติ หลุดพ้นด้วยใจ คือปฏิบัติสมถภาวนาจนได้ฌานสมาบัติแล้ว นำฌานนั้นมาเป็นบาทฐาน ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์และทรงคุณตามฌานที่ได้บรรลุ เรียกอีกอย่างว่าพระอรหันต์ฌานลาภีบุคคล